เดวิด เดวิดครับผมก็คือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นชาวฮาวายครับ
ที่อยู่เคียงข้างกับ
ที่อยู่เคียงข้างกับสติชครับ
อ่าไม่ใช่สิเขามีคนข้างกาย
พี่สาวหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เขามีคนข้างกาย
อ๋อคนนั้นเป็นเพื่อนครับ
ชื่อว่า
นานี่
อ่า
คนชื่อนานิเหรอ
คุ้นเคย
นานี่
นานี่อ๋อ
ทำไมนานินานี่นานี่มันตามมาตลอดเลยอะ
เอ่ออาจจะเป็นอ่าความบังเอิญแบบมิตรภาพ
เออแต่ภาษาอังกฤษ
เพราะในเรื่องในเรื่องเขาก็เป็นเพื่อนกัน
แต่ภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกันเนาะ
นานิ
ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นานี้ไปเปลี่ยนครับ
เฮ้ยอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
จะได้ไม่เหมือนกัน
เออ
อ่ะอ่ะมาเอาเอามาหนังก่อนเนาะเออเป็นไง
จ้ะ
ครับ
บ้างคะได้มาพากย์หนังที่แบบเป็นขวัญใจเด็กๆเลย
ใช่ครับ จริง ๆ เรื่องนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องโปรดของเราตอนเด็กเหมือนกันครับ top สาม แอนิเมชันที่เราชอบมากครับ ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้รับโอกาสมาพากย์เสียงเป็นเดวิด
โชว์หน่อยค่ะเดวิด
เออ นิดนึงนิดนึง
โอ้โห
สักซีนหนึ่ง
เสียงตอนนี้มันขึ้นจมูกอะเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนตัวจริง
แล้วไม่เราเราเราต้องดัดเสียงไหมพี่กาย
ก็เอ่อมันจะมีความพากย์ให้แบบว่าอารมณ์มันออกมาชัดเจนมากขึ้น
อ่า
ผมว่าแบบ feel เหมือนแบบว่า เราต้องพากย์ให้แบบคนรู้สึกจากจากคำพูดเราเลยว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
เออเออ เออ
ก็ไปฟังพากย์ไทยได้
ครับ ใช่ครับ ก็ไปฟังพากย์ไทยได้ครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์ครับ
ยากไหมพี่สกายเพราะว่าเป็น
ว่า
ครับ
เป็นเรื่องแรกด้วยไหมที่แบบภาพแบบเต็มเต็มขนาดนี้
เรื่องแรกเรื่องแรกในชีวิตเลยครับ
เออ
ก็ยากครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทาย เพราะว่ามันใช้คนละ skill กับการแสดง
ค่ะ
คืออาจจะมีการ relate บ้าง แต่ผมว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็โชคดีมากที่ได้เจอทีมดิสนีย์เพราะว่าพี่ๆทีมดิสนีย์ผู้กำกับโปรดิวเซอร์
อืม
sound engineer เขาก็แบบคอย cheer up เราแล้วก็ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ครับ
เออ
แล้วเป็นไงคะแบบความสนุกของเรื่องมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเราได้พากย์แล้ว
ครับ ก็นอกจากในพากย์เราก็ได้เห็นแบบว่า footage บางส่วนของหนังมาแล้วด้วย ก็เลยรู้สึกว่าสติชจะกลายเป็นแบบว่าไอคอนแบบว่าเป็น
อืม
ปวดปวด
หนึ่งในเออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในตัวตัวละครที่แฟนๆดิสนีย์น่าจะชอบที่สุดเลย
อืม
ค่ะระหว่าง
ทำให้เรื่องวุ่นวาย
ใช่ครับ เรื่องวุ่นวายมากๆ
สกายกับสติ๊กไหนน่ารักกว่ากันคะสกายกับสติ๊ก
ก็สกายกับนานิหรือเปล่าหรือสกายหรือสติ๊กกับนานิ
อ๋อปวดหัวจัง ขอพับไมค์เท่านี้นะครับคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งสิเออ
อ่ะสกายกับสติ๊กก่อนอ่ะสกายกับสติ๊ก
สกายกับสติช
อันไหนป่วนกว่ากันฮะ
อันไหนน่ารักกว่ากัน
น่าจะสติชนะครับ
อ่า
ใช่ เพราะว่าสติชแบบว่ามีความทำลายล้าง
อ่า
ทำลายล้างแบบตั้งใจแต่สกายจะแบบทำลายล้างแบบว่า
ไม่ตั้งใจ
เออเผลอเลอ
อ๋อ
บังเอิญครับ
เออ
ใช่จริงๆสกายเป็นเด็กเรียบร้อย
เออ
น่ารัก
อ่ะ
เอาฝากแฟนๆติดตามเนาะยี่สิบสองภาพยนตร์
จ้ะ
ครับ เอากล้องไหนครับ
ต้องหน้าเลยลูก
โอเค
ก็ถ่ายไปมั่ว
เออ
เออครับก็ขอฝากนะครับ Disney ครับ Lilo and Stitch ครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ
อืม
ในทุกโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็
อ่า
ฝากพากย์ไทยหนูด้วยนะ
ภาคไทย
ครับครับ แล้วก็พากย์ไทยนะครับ พากย์เสียงโดย Sky นะครับ เรื่องแรกในชีวิต เข้าสู่วงการนักพากย์ครั้งแรกครับ ยังไงก็ขอฝากเอ่อผู้ชมทุกคนเอ็นดูด้วยครับผม แล้วก็มีอะไรก็วิจารณ์ติติงมาได้ครับ
ครับ
คราวเผื่อจะมีโอกาสคราวหน้า
อ่ะ
อ่ะ
แต่ทัดอีกถาม
ครับ
งานการ
เรื่องคอนเสิร์ตหน่อย LOL ล่าสุด moment moment
เมื่อคืนเลย
เออ moment หนุ่มวายมันยังไงคะ มันมีกล้อง fancam เขาจับได้อยู่
อ๋อ เมื่อวานใช่ไหมครับ
เออ
ก็เพิ่งมีโอกาสไปดู LOL ครั้งแรกในชีวิต
อ่า
ใช่ครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทำไมแฟนคลับฟินขนาดนี้
เออ
ยัง
เราเรา
<laughs>
ไงคะ
สัมผัสได้แล้วว่าเออในฐานะที่เราเป็นคนดูนี่เป็นยังไง
โอ้โห ก็คือแบบบิดอะ <laughs> บิดทุกคนอะ
เออ
โซนศิลปินก็คือไม่เว้น
เออยังไงคะเราแบบ
เออ
ครับ
ไปกันนานี้
พูดพูดไม่ถูกอะมันเออมันก็เขินตัวร้อนอะ
เออเขินคู่ไหนสุดเขินคู่ไหนสุด
<laughs> อะไรนะครับ
เขินคู่ไหนสุดคู่ไหน moment แบบกระจี้จักรจี้เราสุด
เยอะเลยอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ
เออ
นึกนึกภาพเราถ้าคุณต้องไปโชว์กับนานิ
<laughs> เราก็อาจจะเป็นคนละ way อะเรา way แบบว่ามิด
อ่า
เอาแต่บางทีแบบลมเพลลมพัดบนเวที
ลมเพลลมพัด ก็โบกสะบัดสะบัดทักมา
สะดุด
เขาจะไวๆ
ไวๆครับผม
ลองได้ด้วยเนาะ
<laughs>
เออ แต่ว่า moment ที่เรา react แรงนี่คือน่าจะเป็นแบบเพิร์ธซานต้าป่ะ
ไม่น่าจะเพิร์ธซานต้าไม่ก็จุงดังสักคู่หนึ่ง
เออ คือมันเห็น moment เขาแบบจบกันหรือยังไงคะมันถึงแบบ
ไม่จำไม่ได้ว่าเป็น moment อะไร
ตัวดิ้นขนาดนั้น
อาจจะจุ๊บไม่ก็เป็นแบบคำพูด
อ่า
ใช่
เออ คือเรารู้สึกว่าคู่เขาพวกคนอื่นคนอื่นเนี่ยคือมันมันเลี่ยนหรือว่ายังไง
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนแต่แบบเราแค่เราไม่เคยเห็น moment นี้ คือเราเป็นแบบศิลปินด้วยกัน
อ่า
ก็คือแบบอาจอาจจะแบบไม่ได้เห็น moment อะไรอย่างนี้ พอมาดูคอนเสิร์ตแล้วแบบเป็นอ่าคู่จิ้นสิบเอ็ดคู่ใช่ไหม
อ่า
ใน LOL ใช่ครับ มันก็เลยแบบว่า เออใหม่อ่ะ
เออ
เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราแต่คิดว่าแบบแฟนแฟนๆน่าจะชอบมากๆแน่
เออ
แล้วเก้าอี้มันเต็มเหรอคะคุณถึงต้องไปยืนข้างหลังเพื่อนรัก
เต็มครับ เพราะว่าผมมาสายครับ ขอโทษครับ
อ๋อ
รถติดครับ
เออ
เรียกว่าดูแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันเชียว
เออ
ครับ
ดูแบบประชิดกันหน่อย
ก็มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนในค่ายครับ
เลยเหรอ
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอเพื่อนนั่งหรอก
อะไรนะครับ
แบบแบ่งให้นั่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกนะ
อ๋อไม่ไม่ได้ขอเขาลากไปนั่งด้วย
อ๋อ
อ๋อ ยังไงก็ห่างกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ห่างกันได้
อ๋อห่างได้
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้งานคู่กันเยอะมากมาดูพรีเซนเตอร์เป็นงาน
ครับ
อืม
ความฮอตน้องสกายนานิมันมันเลิศเนาะ
ก็พอประมาณครับยังมีคิวได้อยู่ครับ
ได้อยู่เหรอ แต่ว่าเท่านี้ก็คือนี่ขนาดออกคนเดียวคือห้างก็จะแตกแล้วนะสกาย
ยังยังยังครับห้างเขากว้างใหญ่ครับพี่เหลือหลายร้อยเอเคอร์เลย
สกายห้างแตกรับไหมลูกสกายห้างแตก
เออ
มันแตกไหมมันแตก
เออ
ห้างแตกไหม
ห้างแตก ไหมยังยังไม่แตกครับยังพอพอได้อยู่ครับ
เออจริงๆเรารู้สึกไงที่แฟนๆเขาแบบว่าโห
อ่า
มาแบบ support มากันเยอะขนาดเนี้ยทุกงานเลยอ่ะ
ครับ ก็ดีใจมากครับก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มา support สกายแล้วก็นานิด้วยทุกงานเลยครับก็รู้สึก ดีใจมากเพราะว่าสำหรับเราเราเป็นคนแบบว่าออกจากบ้านยากอ่ะ
อ่าเออเราเป็น introvert
เออแล้วแบบรู้สึกแบบเออขอบคุณทุกคนที่แบบอุตส่าห์ ตื่นอุตส่าห์แบบ เสียเวลาวันหยุดหรือว่าวันทำงานแล้วก็มาเจอพวกเราครับเพราะว่า โห เป็นผมผมคงขี้เกียจนอนอยู่บ้านนะก็ต้องขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้เรา
กาย เอ็นดูตัวเองมากถ้าเป็นเราเราคงแบบว่าไม่แบบออกมาขนาดนี้
เออขอนอนหน่อยเถอะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่แฟนๆเขาแบบตั้งใจวันนี้เขาก็มานะแบบเออ
ใช่ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เขามา
ตามทุกงาน
เขามาดูอะไรสกาย
น่าจะมาดู หรือมารอจับผิดผมก็ไม่รู้
จะผิดอะไรมีอะไรจะผิด
ไม่รู้เขาชอบจับผิดผม
หรอเราโดนอะไรบ้างแฟนๆชอบจับผิดอะไรเรา
เราเป็นเหยื่อ
โอ้รับบทเหยื่ออีก
อ๋อ
เราเป็นเหยื่อทำอะไรก็ผิดทำอะไรไม่เคยดีเลย
แล้ว
อย่างเช่น
ว้า
อาทิ
อย่าง
นานิชนะตลอด
เช่น อ๋อ
อย่างเช่นอะไรคะ
เรื่องอะไรที่เราโดนเยอะๆเลย
ทุกอย่างอะเวลาเล่นเกมเวลาอะไรเงี้ยก็ แพ้
แต่วันนี้ก็
ทำอะไรก็แพ้
วันนี้ก็พูดได้ไม่ใช่เหรอคะ
เมื่อกี้เหรอครับ
อ๋อ
ทีมงานช่วย
<laughs> ยอมรับตามตรง
จริงใจจัง
<laughs>
อ่าแล้วงานกับนานิจะมีอีกไหมคะ
อยาก
ครับ
แฟนๆจะได้ไปเชียร์
ก็เดี๋ยวมีปลายปีนี้คิดว่าน่าจะได้เปิดกล้อง
อืม
คิดว่านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้เปิดเรื่องอู
อืม
ครับ
แล้วสกายจะมีไป fan meet ด้วยนี่ใช่ไหม
ต่างประเทศ
ใช่ครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆเลยครับ
เออ
เดือนหน้าก็เริ่มไปปลายปลายเดือนนี้ก็มีไปเวียดนามด้วย
เออเวียดนามได้ไปคู่
แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนหน้าครับผม
ไปคู่กัน ไปคู่กัน
ครับ
แล้วของแล้วของในเมืองไทยล่ะครับ
ในเมืองไทยเหรอครับ
เออ
ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีหรือไม่ก็ กลัวพูดอะไรผิดไป
จะมีสกายนะนี่
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
หรือว่ากลัวหลุดมีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
ไม่รู้เลยฮะ
เอออ่าปากสั่นปากสั่น
อาจจะ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีนี่ด้วยนี่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องหลายคนเขาลุ้นกันว่าเออจะมีโอกาสแบบสกายนานิ
อ่ะ
at Impact ไหม
Impact
ใช่สักครั้งหนึ่งความฝันบิ้วเลยบิ้วบิ้ว
เออ อืม
ไปทำอะไรไปขายของฮะ
เอาไปเล่นคอน่เสิร์ต
ใช
ไป
สิ
แฟน
Exhibition Hall ห้า Hall หกเจอสกายนานิได้ครับ
เออ
เอา จริงมีความฝันไหมแบบว่าพวกพี่จะได้ไปเชียร์
fan meet fan meet
ผมเหรอสำหรับผมไม่มีความฝันเลย
อ๋อ
แต่เพื่อนเพื่อนเรามีความฝันเยอะมาก
อ่
ดังนั้นเรา
ก็เลย
า
ต้องช่วยเพื่อน
ต้องสานฝัน
สานฝันให้เพื่อนหน่อยได้ไหม
รอดูบัตรจะขายได้หรือเปล่าประเด็น
เออ ได
โอ้
้
คุณ
นั่นแฟนคลับเขามารอนะ
เต็มเลยถามแฟนคลับสิ
โอ้ อิมแพกมันเท่านี้
เออ
แล้วเราเท่าไหนอะ
มันพออยู่แล้ว
เราตัวเท่านี้
เอ
เออ
อ เอาสกายมูเตเลิฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ครับก็ของสกายก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับ
อืม
กำลังจะเปิดกล้องน่าจะเดือนหน้าครับ
ตอนนั้นคุณเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องเป็นนักมวยครับ ก็เดี๋ยวต้องไปต่อยมวยแล้วก็เดี๋ยวมีไป
บ้านแบบ
เวิร์กช็อปกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่ต่อยมวยด้วย
ไอ้นี่คุณก็ต้องแบบฟิตหนักเลยดิใช่ไหม
ประมาณนึงครับ
เพื่อเพิ่มตรงไหนช่วงไหนเป็นพิเศษ
ก็
ที่เราอยากเพิ่มอ่ะ
เอาเบาๆ
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาบอกให้ฟิตผมก็ฟิตไปก่อนแต่เขาไม่บอกไม่ได้บอก
เขาบอกเขาบอกเหรอว่าเราต้องถอดเสื้อ
ยังไม่ได้พูดทีครับ
แต่เราจัดไว้ให้แล้ว
ก็รอรอรอไปก่อนครับ
เออเอาพูดถึงทริปอีกนิดนึงทริปอเมริกาที่ผ่านมา
ครับ อ่าครับผม
เป็นไงบ้างมันเป็นทริปที่ชาร์จแบต
อันนี้
ไม่แน่ใจว่าชาร์จแบตหรือว่าทำให้แบตหมดมากกว่าเดิมเพราะการไปเที่ยวแบบบางครั้งก็อาจจะทำให้ร่างกายล้านิดนึง
เออ
แต่ว่าสภาพจิตใจเราก็อาจจะกลับมา fully แบบ recharge ได้ครับ
มันเป็นทริปอะไรยังไงบ้างสกาย
ก็เป็นทริปที่วางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่าจะแบบไม่รับงานแล้วก็อยากไปเที่ยว
อืม
work life balance นิดนึง
สนใจเลย
เออ
ครับ
กี่วันคะกี่วัน
ไปเที่ยวด้วย
แล้วเป็นไงคะสนุก
สิบสิบหกประมาณสิบหกวัน
โอ้ my god แล้ว
หกวันเลยเหรอ
หนูก็ใช้เงินเยอะเลยดิ
เออแต่ก็ช่วงนี้เราทำงานหนักเราก็หารายได้ได้เยอะเหมือนกัน
เออ
ก็จริงๆมัน plan ตั้งแต่ก่อนงานเยอะแล้ว <laughs> ก็เลย
อ๋อเหรอ
ก็เลยงงเหมือนกัน
สกายตอบแบบวงการบันเทิงบ้างก็ได้ลูก
อ๋อโอเคครับ
ค่ะอาจจะสร้างบ้านสร้าง
เออ
ครับโอ้ตอนนี้กำลังแบบโอ้โหหนี้สินเริ่มเข้ามาแล้วครับ
เรือนอะไรไหมคะ
เออ
ใครรบกวนจ้างได้จ้างเลยครับผม
มีไหมสกายมีซื้อบ้านซื้ออะไรเหมือนเป็นแบบให้มันเป็นกิจลักษณะบ้างไหมอย่างตอนนี้มันเป็นงานเยอะแล้วอะ
เออเป้าหมายคืออะไร
มีก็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 มี plan จริงๆก็มี plan อยู่แล้วแหละทุกคนก็คงอยากสร้างบ้าน
เออ
ให้พ่อแม่อะไรเงี้ยครับ ก็มี plan อยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะรอเรื่องความ timing ต่างๆรอเงินแหละครับผม
เออ รอเงินเงินเงินรอเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น
<laughs> ใช่ครับ
เออเก็บเงิน
บ้านหรือเรือน
อะไรนะครับ
บ้านหรือเรือนหอ
บ้านหรือเรือนหอ
เออ
เรือนหอไม่ต้องมีหรอกครับ มีบ้านพอแล้วครับ
เอาแล้วเราต้องมีห้องให้เพื่อนเราด้วยไหม
อ๋ออ้าว
อะไรนะครับ
ต้องทำห้องให้เพื่อนเราด้วยไหมถ้าเราสร้างบ้าน
เออแล้วนานี้อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ก็อยู่เชียงใหม่เขาไม่มาอยู่กรุงเทพหรอกเขาอยากอยู่เชียงใหม่
เอาเขาเขาต้องบินมาทำงานไงเวลาเขามาทำงานไงเออเขาได้มีที่พัก
อ๋อมาทำงานเหรอ ก็ ก็แวะมาได้
เออแล้วเราจะทำไปให้เพื่อนเราด้วยไหม
ก็เดี๋ยวมีอ่ะทำไว้ให้ห้องหนึ่งก็ได้
บ้านเราอ่ะ เออ
พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวแล้วนะ
ครับ
เก็บเงินเก่งใช่ไหมลูก
อะไรนะครับ
เก็บเงินเก่งใช่ไหมเราช่วงนี้เก็บเงินสร้างบ้าน
ใช่ ก็ ใช้จริงๆใช้ผมเป็นคนใช้เงินค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
เออ
เวลาใช้ทีก็คือไปไปเที่ยวไปทริปต่างประเทศนั่นแหละครับ
หนูมีตังค์ออกจากบ้านกี่บาท
เออ
วันหนึ่งเหรอครับ
อืม
เงินสดไม่เคยมีเลย
อ่า
อ๋อสแกนอย่างเดียว
สแกนอย่างเดียว
เออ
แล้ววันเดือนหนึ่งก็ใช้แบบไม่เยอะใช่สองสามหมื่น
ฮะเดือนหนึ่งอะนะ
มึงประหยัดมากเลยอ่ะ
เป็นเราก็วิ่งเหรอ
หนูกินอะไร
ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อเหรอแล้วลอกงานหนูกินอะไรอ่ะ
แค่นั้น
ออกงานก็
กินข้าวกล่อง
ทีมงานเขาก็เลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็กินฟรีแล้วเอากลับบ้านบางครั้ง
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เรารับงานเยอะรับงานบ่อยๆ
จะได้กินข้าวฟรี
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่หนูประหยัดอย่างนี้มานานแล้ว
ไม่จริงๆไม่ได้ประหยัดหรอกมันก็ แค่แบบวิถีชีวิตเรามันไม่ได้แบบมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอะไรขนาดนั้น
อืม
ครับ
ค่ะแล้วนานี้ประหยัดเหมือนกัน
แต่นี่เหรอ
อ่ะอ่ะได้ทีแล้วอ่ะให้ให้แต่
<laughs> ประหยัดเป็นบางเวลาแล้วกัน
อ่า
อาจจะมีแบบ moment ที่เขา อยากประหยัดแล้วก็มี moment ที่ฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟือยไปเลย
อ่า
ใช่ไหมครับ
โอเค
อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะพี่สกายถ่ายรูป